ทำไมบังไคของอิราโกะจึงไม่มีโอกาสได้ใช้ในภาคสงครามเลือดพันปี สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจในภาคสงครามเลือดพันปี Thousand-Year Blood War กับเรื่องราวของอิราโกะจินจิ บังไคที่ไม่มีโอกาสได้ใช้ในภาคสงครามเลือดพันปี หนึ่งในบังไคที่โกงที่สุดของฝั่งยมทูตจัดว่าเป็นไม้เด็ดหรือไม้ตายเลยก็ว่าได้ฮิราโกะเพียงคนเดียวอาจจบศึกควินซี่ได้ด้วยซ้ำทฤษฎีนี้ที่ผมนั้นคิดขึ้นมาคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้จริงๆครับเพียงแต่มันไม่มีโอกาสที่จะเกิดได้แค่นั้นเองครับ มาดูกันเลยนะครับว่าฮิราโกะเพียงคนเดียวจะสามารถใช้บังไคจบศึกควินซี่ได้หรือเปล่าหากว่าเขานั้นมีโอกาสได้ใช้ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคนที่ไม่ได้ติดตามบลีชอย่างจริงจังจะไม่รู้เลยนะครับว่าฮิราโกะนั้นมีความสามารถของบังไคแบบไหน ระดับหัวหน้าหน่วยนั้นสามารถใช้บังไคได้อยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้ใช้ออกมาหรือว่าไม่ได้ใช้ให้ใครนั้นได้เห็นกันบ่อยๆนั่นเองฮิราโกะก็เช่นเดียวกันครับเขาก็ไม่ได้ใช้บังไคออกมาให้ใครเห็นเลยยกเว้นพวกที่อยู่ในกลุ่มไวเซิร์ชนะครับจะพอรู้กันหรือตอนรับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยครับอาจจะมีการสาธิตให้พวกวังกลางนั้นได้เห็นด้วยซึ่งพวกวังกลางนั้นก็มีมติให้บังไคของฮิราโกะนั้นห้ามใช้ในเขตของเซเรเทนั่นเองนะครับ ความสามารถของบังไคซาคานาเดะโยโคจิมะฮับโบฟุซาคาริบังไคของฮิราโกะจินจิเมื่อปลดปล่อยบังไคออกมาตัวของอิราโกะนั้นจะอยู่ในรัศมีของแรงดันวิญญาณรูปดอกไม้นาเดจิโกะ ฮิราโกะนั้นจะถือดาบสลับด้านจากขั้นที่ไข่จะจับดาบที่ปลายและวงกลมนั้นจะอยู่ด้านหน้าก็สลับกันนั่นเอง แล้วกิ่งแขนงของแรงดันวิญญาณก็จะแพร่กระจายไปทั่วอาณาบริเวณทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตของแรงดันวิญญาณนี้จะถูกควบคุมมันคือการสะกดจิตอย่างสมบูรณ์คือการควบคุมได้ทั้งจิตวิญญาณต่างจากขั้นที่ไข่ที่สามารถควบคุมได้แค่ประสาทสัมผัสให้สลับด้านกันเท่านั้นการสะกดจิตและการควบคุมจิตวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์นั้นในอาณาเขตของแรงดันวิญญาณนี้ทุกคนก็จะถูกควบคุมและสู้กันเองจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งโดยไม่อาจแยกแยะพวกเดียวกันได้ทุกคนในอาณาเขตของแรงดันวิญญาณนี้จะโดนหมดยกเว้นตัวของอิราโกะที่อยู่ในรัศมีของแรงดันวิญญาณดอกนาเดจิโกะ เป็นอาณาเขตปลอดภัยของตัวเขานั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วครับหากว่าฮิราโกะนั้นได้โชคดีสักครั้งหนึ่งเจอพวกควินซี่ที่อยู่กันเป็นกลุ่มหรือว่าได้เหยียบ Wandenreich สักครั้งหนึ่งแล้วและปลดปล่อยบังไคออกเข้าใส่ควินซี่ทุกตัวที่อยู่ด้วยกันทำให้พวกมันนั้นฆ่ากันเอง ศึกสงครามเลือดพันปีนี้ก็จะจบลงในชั่วพริบตานั่นเองครับผมนำเสนอว่ามันคือเรื่องที่สามารถทำได้จริงๆนะครับบังไคของอิราโกะนั้นก็มีความสามารถที่โกงแบบสุดๆนั่นเองครับ แต่แน่นอนว่าเรื่องราวมันจะจบง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะครับและโอกาสที่จะหาพวกควินซี่ที่อยู่กันเป็นกลุ่มในภาคสงครามเลือดพันปีนั้นก็แทบไม่มีเลยครับพวกมันนั้นแยกกันไปหมดเลย แถมพวกเดียวกันหรือว่าพวกยมทูตนั้นก็อยู่กันทุกที่ครับการที่ฮิราโกะนั้นจะใช้บังไคก็แทบไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เลยครับ บังไคของฮิราโกะถึงแม้ว่าจะโกงขนาดไหนครับในภาคสงครามเลือดพันปีที่สู้กับควินซี่นี้เขานั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้มันนั่นเองล่ะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเป็นประเด็นสั้นๆนะครับถึงเรื่องราวที่น่าจะเป็นไปได้และเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวของฮิราโกะนะครับซึ่งบังไคของเขานั้นก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในภาคนี้นั่นเองครับก็จะออกมาในฉบับนิยายครับสำหรับคนที่อยากรับชมนะครับเรื่องราวของฮิราโกะแบบเต็มๆผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าใน description สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ